สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ในสัปดาห์ที่ 10 ค่ะ คืนวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ผลการแข่งขันปรากฏว่าคริสตัลพาเลซชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 โดยได้ประตูมาจากมาเตต้านาทีที่ 30 และการทำเข้าประตูตัวเองของคอลลินส์นาทีที่ 51 ฟอเรสต์เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-2 ฟอเรสต์ได้ประตูจากกิฟส์ไว้นาทีที่ 48 และซาโวน่านาทีที่ 50 แมนยูได้ 2 ประตูจากคาเซมิโร่นาทีที่ 34 และดิยาโลนาทีที่ 81 อีกคู่เบอร์ลี่เปิดบ้านแพ้อาร์เซนอล 0-2 อาร์เซนอลได้ 2 ประตูมาจากโยเคเรสนาทีที่ 14 และไรซ์นาทีที่ 35 ไบรตันเอาชนะลีด 3-0 โดยไบรตันได้ประตูจากเวลเบกนาทีที่ 11 และอีก 2 ประตูมาจากโกเมสนาทีที่ 64 และ 70 ฟูแล่มชนะวูฟ 3-0 โดยฟูแล่มได้ประตูมาจากเซเซยงนาทีที่ 9 วิลสันนาทีที่ 62 และการทำเข้าประตูตัวเองของมอสเครานาทีที่ 75 สเปอร์แพ้เชลซี 0-1 1 ประตูของเชลซีมาจากเปโดรนาทีที่ 34 และลิเวอร์พูลค่ะเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่า 2-0 โดยได้ประตูมาจากซาร่านาทีที่ 45+1 และกราเฟนแบกนาทีที่ 58 จากนั้นไปดูกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2025-2026 ในสัปดาห์ที่ 10 ซึ่งยังแข่งไม่ครบนะคะ ปรากฏว่าอาร์เซนอลซึ่งเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จทำให้ลงแข่ง 10 นัดมีอยู่ 25 แต้ม ตามมาด้วยอันดับที่ 2 ค่ะ คือทางด้านของบอร์นมัธนะคะ ลงแข่งไป 9 นัดมี 18 แต้ม เท่ากันกับอันดับที่ 3 คือลิเวอร์พูลซึ่งเก็บ 3 แต้มมาได้สำเร็จทำให้ลิเวอร์พูลนั้นลงแข่งไปมากกว่า 1 นัด ส่วนอันดับที่ 4 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 10 นัดมี 17 แต้มเท่ากันกับอันดับที่ 5 เชลซี อันดับที่ 6 ซันเดอร์แลนด์ และอันดับที่ 7 คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ซันเดอร์แลนด์ลงแข่งน้อยกว่าทีมอื่นอยู่ 1 นัดนะคะ โดยลงแข่งไปเพียงแค่ 9 นัด แมนซิตี้อันดับที่ 8 9 นัดมี 16 แต้ม คริสตัลพาเลซอันดับที่ 9 10 นัดมี 16 แต้ม อันดับที่ 10 ไบรตัน 10 นัดมี 15 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ 11 คือแอสตันวิลล่าซึ่งลงแข่งไป 10 นัดเช่นเดียวกัน อันดับ 12 เบรนท์ฟอร์ด 10 นัดมี 13 แต้ม อันดับ 13 นิวคาสเซิลลงแข่งไปเพียงแค่ 9 นัดมีอยู่ 12 แต้ม อันดับ 14 ฟูแล่มมี 11 แต้ม โดยลงแข่งไป 10 นัด ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ 15 เอเวอร์ตัน และอันดับที่ 16 คือลีด แต่เอเวอร์ตันลงแข่งไปเพียงแค่ 9 นัดค่ะ อันดับที่ 17 เบอร์ลี่ 10 นัดมี 10 แต้ม อันดับ 18 ฟอเรสต์ 10 นัดมี 6 แต้ม อันดับ 19 เวสต์แฮม 9 นัดมี 4 แต้ม และอันดับที่ 20 วูฟแฮมตัน 10 นัดมี 2 แต้ม ไปดูการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 เวสต์แฮมพบกับนิวคาสเซิลเวลา 21 นาฬิกา และแมนซิตี้จะเปิดบ้านพบบอร์นมัธ 23 นาฬิกา 30 นาที คืนวันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2568 ซันเดอร์แลนด์พบกับเอเวอร์ตันในเวลา 3 นาฬิกาค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ